เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะฮะ ต้นไม้นะครับ หรือว่าว่านนะฮะ นี่ฮะ ถามผู้รู้นะครับ นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ นะครับผม นี่นะฮะ ขอถามผู้รู้นะครับ นี่ครับ ชมต้นไม้นะครับ หรือเขาเรียกว่าว่านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ สวยงามมากนะครับกำลังดอกด้วยนะครับ นี่นะครับ ว่านสวยๆนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ ว่าน ว่านทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ถามผู้รู้ทุกคนนะครับผม ไปก่อนครับ